I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง Lou Faew X two ด้วยนะผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวรหัสรองกับรหัสหลักครับ ก็ไปดูที่รหัสหลักของผมเลยครับ อยู่ที่ค่ายแถบแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมก็มีมีฮอก ไคโดโบอาเดลี่พึ่ง สุ่มได้เมื่อวันจันทร์นะครับก็ช็อกเลยครับใครที่ยังไม่ไปดู stream ผมก็ไปดูเลยนะครับพอสุ่มคา stream แล้วก็คาเวนดิสนี่ก็สุ่มตอนตู้แครอทมาแล้วผมก็ มาดูครับแครอทโคตรช็อกอะครับ สุ่มได้วันอังคารอะครับ อืมโคตรโหด oh my god เลยทีเดียวผมก็ไปดู เซตกันเลยนะผมก็มีเซตขีนะผมก็ เซตขีทุกตัวเลยนะผมก็เลลี่บัว อ่ามีหมดทุกตัวเลยนะเซตขีก็ไปดูที่ <coughs> เซตลูกแก้วเลยนะครับ ก็ มีฮอกสีทองตัวเดียวนะผมก็ตัวอื่นยังไม่ทำนะ ก็คาเวนดิสก็สีฟ้านะผมก็เพิ่งทำนะผมก็เลลี่นี่ น่าจะยังไม่มีนะผมก็เพิ่งได้มานะผมก็ไปดูที่ไคโด ไคโดน่าจะสีม่วงนะครับนี่สีม่วงจริงด้วย ก็ประมาณนี้ผมก็ ปูอาไม่มีลูกแก้วนะผมนี่ประมาณนี้ไม่ได้ทำไว้นะผมก็ ตัวมันค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่ครับดีตรงที่มันลดโซนี่แหละครับก็ประมาณนี้ผม เออ เดี๋ยวจะมีอีกรหัสหนึ่งเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม รหัส <laughs> รองผมเองก็ไปดูที่กระเป๋ากันเลยนะครับผม กระเป๋าผมก็มีแค่นี้นะผม ก็ไม่ได้มีเยอะแค่ไหนครับก็มีสมอทองเจ็ดสิบสองกันก็ เอาไว้อัพพวกตัวละครใหม่ๆนะครับผม ก็เซ็ตก็แปดสิบผมก็ยังไม่เวลแปดสิบเลยนะผมก็ <laughs> อะไรครับนี่ ก็ ประมาณนี้ผมก็รหัสหลักของผมเนาะอยู่ที่แถบแถบเซิร์ฟสามเก้าเก้ามาเล่นกันด้วยนะครับก็ไปดูที่รหัสรองผมเลย ก็มาอยู่ที่รหัสรองผมแล้วนะครับ ประมาณนี้รหัสรองผมก็ไปดูเลย อันนี้บอกว่ามีตะลึงนี่ก็ นี่นะครับลิลลี่เจ็ดดาว แล้วก็ ตกใจสุดๆเลยครับผมก็ นี่นะครับพิธีสมได้ให้ผมนะครับ ก็ยี่สิบเจ็ดใบได้มาสองตัวเลยนะผมก็ สุดยอดจริงๆนะครับผม ขาวติดขี้ค่อนข้างแรงนะผมก็มีสเกิร์สกิโอเร่ด้วยนะผม มีระบาดทูด้วยนะครับผมก็ เอส เอส อาร์ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็มีก็พอเล่นได้ครับ ก็ไปต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แหมผมจะช็อกหนวดขาวจริงๆสั่นเลยมือตอนนี้ผมสั่นมากเลยนะ อ่าไม่ไม่คิดเลยว่าพี่ชายทีจะสุ่มให้ผมได้โอ้โห ใจแทบหายครับผม เข้ามาแบบช็อกเลยอ่ะ นี่นะครับกระเป๋าก็มีประมาณนี้ก็ สมอเรือสองนะก็ที่แรกว่าจะจัดลีลี่นะเพราะว่าได้หนวดขาวมาผมก็จัดเลยห้าดาวเอาติดขี้โคตรแรงนะครับประมาณนี้ ตัว ระดับพระเจ้าอ่ะคิดดูเอา ก็เสียงตัวละครก็มีประมาณนี้ครับผมถ้าเสียงลมเยอะก็ขอโทษนะมาดู ลูกแก้วก็ลีลี่ผมก็สีฟ้านะครับก็ ผมจะอัพหนวดขาวอยู่นะครับก็มาเลยครับใบแรกได้อะไร สีขาวเพราะพลังชีวิตก็ดีอยู่นะครับก็จะได้เพิ่มพลังชีวิตไปด้วยนะครับผม จัดไปเลย let's go คนเน็ตค่อนข้างช้าแล้วก็อยู่ในห้อง cast เกมนะครับผมก็เน็ตไม่ทั่วถึงนะ จ้ะ ก็ถ้าจบกันไปแล้วผมก็สำหรับรหัสรอง ก็ไม่มีอะไรมานะผมก็เพิ่งเป็นรหัสรองอะเนาะก็ ขึ้นชื่อว่ารหัสรองก็ไม่มีลูกเล่นอะไรเยอะนะเพียงแค่ตัวละครนี้ก็เจอกันที่หน้าผมบ๊ายบาย